สวัสดีค่ะพี่น้อง บ้านพยุงวงษ์ช่องบ้านพยุงวงษ์โดยประดมค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ประดมสิพามาเบิงผลไม้ไทยค่ะพี่น้อง ผลไม้ไทยที่ใครๆลืมหรือยัง นี่ค่ะพี่น้อง มันเป็นหน่วยแนวนี้ค่ะ เด้อประดมจะเอาให้เบิงนี่ค่ะ เป็นหน่วยจังสิละค่ะเขาเอิ้นว่าบักแข้งโขค่ะพี่น้องบักแข้งโข เป็นหน่วยตะฮักตะฮักค่ะพี่น้อง บักโทงเทงเขาก็เอิ้นค่ะ โทงเทงภาษาภาคกลางมันเอิ้น หน่วยประดมเก็บมานี่มันบ่หลายเพราะว่ามันบ่ทันสุกปานใดค่ะ แต่ว่าเก็บมาให้พี่น้องได้เบิ่งซะก่อน นี่เปลือกค่ะลองแกะเบิ่งค่ะ แกะออกแล้วในส่วนนี้ก็กินได้เลยค่ะ สามารถกินได้เลยพี่น้อง ลองผ่าเบิ่งค่ะผ่าเบิ่งทางในอย่าฟ้าวไปเด้อค่ะประดมสิพาไปเบิ่งต้นมันอยู่เบิ่งต้นซะก่อนค่ะ นี่คือทางในค่ะสิมีเม็ดน้อยๆนี่ค่ะ ในมันก็สิน้อยๆอยู่ทางใน มีแต่เนื้อกินเข้าไปถ้ามันสุกคักๆนี่สิหวานค่ะพี่น้อง หน่วยส่ำนี้ก็สิเหิมบ่ทันสุกคักค่ะพี่น้อง เบิ่งอีกคักๆค่ะ เนื้อทางในมัน ไปประดมสิพาไปเบิ่งต้นมันค่ะ นี่คือต้นบักแข้งโขค่ะพี่น้อง นี่หน่วยดิบนี่สิเป็นสีเขียวค่ะถ้าสุกมาสิออกเหลืองๆน้ำตาลจักหน่อย ต้นนี้หน่วยบ่ทันสุกค่ะ เกิดอยู่ตามป่าตามสวน คันเห็นแล้วอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะพี่น้องกินได้ค่ะเป็นผลไม้กินได้ อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งบักแข้งโขนำกันซะก่อนต้นบักแข้งโขนี่บ่ทนดอกค่ะ ใหญ่ขึ้นมาเป็นหน่วย หน่วยสุกแล้วอะไรก็สิตายไปค่ะ ฮอดยามก็จั่งเกิดใหม่ คือต้นนี้หน่วยบ่ทันสุกค่ะป้าดมก็เลยบ่ได้เก็บปล่อยให้สุกซะก่อน นี่ล่ะค่ะผลไม้ไทยกินได้ค่ะ ส่วนมากเด็กน้อยรุ่นหลังๆสิบ่รู้จักค่ะ ก็บอกลูกบอกหลานแหน่เด้อค่ะ บอกลูกบอกหลานว่าเป็นผลไม้ไทยบักแข้งโขหรือบักโทงเทงเขาเอิ้น กินได้ค่ะ แต่ว่าอายุรุ่นหลังๆนี่สิรู้จัก
บ่ค่อยจักค่ะ
นี่ค่ะ หน่วยมันสิเกิดนำจั่งซี้ล่ะ เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งในแง่ความงามกับ งามค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สิได้อยู่ประดมว่า กินได้พร้อมค่ะ ต้นบักแข้งโขนี่ก็สิดีอย่างหนึ่งคือเกิดเองค่ะ นี่ดอก เป็นดอก ดอกสิออกเหลืองๆ เกิดเองค่ะพี่น้อง ลางเทื่อเราบ่รดน้ำก็บ่เหี่ยวบ่แห้ง คือต้นนี้บ่ได้รดน้ำค่ะ เกิดในสวน นี่หน่วยสุกค่ะ ใกล้สิสุกแล้ว เหลืองๆนั่นใกล้สิสุกเต็มที่ แต่ถ้าอยากกินหวานก็ต้องให้สุกเต็มที่ค่ะ จะออกเหลืองเข้มค่ะ นี่สุก นี่สุก สีเหลืองนี่สุกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง บักแข้งโขหรือบักโทงเทง ผลไม้บ้านเฮา ประดมนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่รับชมให้กำลังใจประดมตลอดมา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ โชคดีมีชัยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ